สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำขนมปังที่ชื่อว่า Hotel Bread กันนะครับ ตัวขนมปังตัวเนี้ยนะครับจะมีเนื้อนุ่มแล้วก็หอมเนยมาก ขั้นตอนวิธีการส่วนผสมมีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยครับ วันนี้นะครับส่วนผสมหลักนะครับนั่นก็คือแป้งนะครับ แป้งที่ใช้เป็นแป้งเกาหลีตัวนี้นะครับ จากร้านเกรนแฟนเบเกอรี่นะครับ ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้นะครับที่พี่ปุ๋ยเลยนะเป็นแป้งตัวนี้ผมไม่เคยใช้เหมือนกัน อ่าโอเคของเหลวนะครับ มีนมน้ำแล้วก็ไข่ไก่ครับ เนยจืดนิ่มนะครับ ผมใช้เป็นออคิดเพียวบัตเตอร์ ยีสต์แล้วก็นมผง นะครับ ยีสต์ชนิดหวาน ต่อมานะครับ จะมี น้ำผึ้งนะครับ เกลือแล้วก็น้ำตาลทราย ส่วนผสมมีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่เครื่องผสมกันเลย ขั้นแรกผมใส่ของแห้งรวมกันนะครับ แป้ง นมผง น้ำตาลนะครับ ใส่รวมกันได้เลย เปิดเครื่องให้ส่วนผสมของแห้งกระจายตัว ส่วนผสมของแห้งกระจายตัวนะครับ เราก็ตามด้วยของเหลวของเรานะครับ น้ำนมแล้วก็ไข่ไก่ครับ นวดจนส่วนผสมนะครับ จับตัวกัน เอาอีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่าลืมน้ำผึ้งนะ น้ำผึ้งก็ใส่รวมกับของเหลวได้เลยครับ ตัวน้ำผึ้งนะครับ จะช่วยเพิ่มความนุ่มแล้วก็หอมให้กับขนมปังของเรา นวดนะครับ จนส่วนผสมจับตัวกัน นะ ไม่เหลือเศษแป้งหรือว่าผงแป้งนะครับ ผมก็ตามด้วยยีสต์เลย ใส่ยีสต์ลงไปนะครับ ปรับความเร็วเป็นระดับกลางนะครับ นวดต่อ นวดต่อไปประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ ก็ใส่เกลือ จากนั้นนะครับ ก็จะนวดให้ส่วนผสมเนี่ยรวมตัวกัน อ่า ส่วนผสมนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเฟิร์มขึ้นนะครับ รวมตัวกันดีขึ้น เดี๋ยวเราลองเช็คโครงสร้างเขาดูครับ ดึงมานะครับ จับขึงฟิล์มออกนะครับ อ่า โอเค ได้ประมาณนี้นะครับ เริ่มขึงฟิล์มได้แบบนี้ เดี๋ยวเราใส่เนยจืดนิ่มลงไปเลย นะ เปิดเครื่อง ใส่เนยจืดนิ่มลงไป หลังจากนั้นนะครับ ผมจะนวดต่อจนได้ฟิล์มเลยนะครับ อ่า อันนี้นะครับ โดนนะครับ เนียนขึ้น เดี๋ยวเราลองเช็คฟิล์มดูครับ เอามือชุบน้ำ อ่า จับดึงขึ้นมานะครับ ตัวแป้งเนี่ย เอ่อ นวดนะครับค่อนข้างโอเคเลยนะครับ โครงสร้างดี ใช้เวลานวดไม่นานนะครับ ก็ได้ฟิล์มแบบนี้แหละ อ่ะ โอเค ตักนะครับโดพักไว้ในกล่องหรือว่าภาชนะนะครับ วันนี้ผมใส่ อ่า กะละมังนะ แล้วก็รวบให้เขามีผิวเรียบตึง แล้วก็แรปนะครับ ผมจะแรปคลุมหน้าเขาไว้ แล้วก็พักโดไว้ประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาทีครับ อ่ะ อันนี้นะครับ ครบเวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองเช็คแป้งโดของเราดู อ่า โอเคนะครับ เนียนนะครับ เนียนดีเลย กลิ่นหอมนะครับ สีสวย อ่ะ เดี๋ยวลองเช็คนะครับ เช็คว่าแป้งโดของเราเนี่ย แบบเนี้ยโอเคหรือยังนะครับ ผมจะโรยแป้งนะครับ แล้วก็จะกดลงไป อ่า โอเคนะครับ เขา อ่า เป็นรูค้างไว้นะครับ ไม่เด้งกลับแบบนี้โอเคแล้ว เทแป้งลงบนโต๊ะนะครับ โรยแป้งกันติด อ่า แผ่แป้งโดออกนะครับ ให้เป็นสี่เหลี่ยม จากนั้นนะครับ ผมจะตัดนะ จะตัดเป็นก้อนก้อนละประมาณ สิบสอง ก็คือก้อนละประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะครับ อ่า ตัดแบ่งนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม หนึ่งโลฟเนี่ยเราจะใส่ สี่ ก้อนนะครับ ก็ตกแล้ว หนึ่งโลฟเนี่ยน้ำหนักจะประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ กรัม พอตัดเสร็จนะครับ นะรวบให้เป็นก้อนกลม เก็บป้ายนะครับ วางพักไว้ ค่อยๆรวบนะครับ รวบจัดรูปทรงให้เป็นก้อนกลมนะครับ ทำจนครบนะครับ ผมจะคลุมหน้าแล้วก็จะพักไว้ให้เขารีแลกซ์นะครับ จะพักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ หลังจากนั้นจะขึ้นรูปจริงครับ อ่ะ อันนี้นะครับ ครบเวลา เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปใส่พิมพ์ สี่ร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ แบบนี้ อ่ะ วิธีการนะครับ ก่อนที่เราจะเอาเข้าไปขึ้นรูปนะครับ ลองเช็คดูก่อน อย่างเนี้ยผมกดลงไปนะครับ เขาก็เด้งกลับช้าๆ แล้วก็ค้างเลยนะครับ แบบเนี้ยถือว่ารีแลกซ์แล้วนะครับ ก็ให้เขาเด้งกลับ ยังเด้งกลับอยู่นิดหน่อย ถือว่าโอเคครับ จากนั้นนะครับก็รีดไล่อากาศออก อ่า พลิกกลับด้าน จากนั้นผมจะพับนะครับ พับแบบนี้ แล้วก็พับเข้ามานะครับ พลิกกลับด้านอีกรอบหนึ่ง จากนั้นรีดไล่อากาศออก โอเค พลิกกลับด้าน แล้วก็ม้วนนะครับ ม้วน ม้วนนะครับ แล้วก็รวบเข้ามา เราจะทำจนครบ สี่ ก้อนนะครับ แล้วเดี๋ยวใส่ลงพิมพ์พร้อมกัน แบบนี้นะครับ วางพักไว้ก่อน อ่าโอเคนะครับ เรียงใส่ลงในพิมพ์นะครับ อ่า เวลาเรียงก็เรียงลงไปได้เลยนะครับ แต่ว่าพยายามหมุนตะเข็บให้อยู่ด้านล่างนะครับ เพราะว่าถ้าตะเข็บไม่อยู่ด้านล่างเนี่ย เดี๋ยวเวลาอบแล้วเขาจะฉีกออก ได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะปิดฝาแล้วก็พักไว้ เดี๋ยวขอทำทุกโลฟให้เสร็จก่อนนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เรียงใส่ถาด ผมจะคุมหน้าแล้วก็พักไว้นะครับ ผมจะพักไว้ประมาณ หกสิบ นาทีนะครับ ระหว่างนี้นะครับ ผ่านไปครึ่งทางเนี่ย ผมจะวอร์มเตา ไฟบนที่ผมใช้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ ไฟล่างประมาณ สองร้อย ถึง สองร้อยยี่สิบ องศาครับ แล้วแต่เตาเนาะ อ่ะโอเคนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็มาดูนะครับ ตอนนี้โดขึ้นโอเคนะครับ ขึ้นฟูดีมาก ผมจะแต่งหน้าเขานะครับ จะตัด นะครับ ตัดด้านบน จากนั้นนะครับ บีบเนย เนยจืดที่ผมใช้ก็คือเนย Orchid Pure Butter นี่แหละครับ ที่ผมใช้ในการทำขนมอยู่แล้วนะครับ ทิ้งไว้ให้นิ่มแค่นั้นนะครับ จากนั้นก็โรยน้ำตาลลงไปตาม ที่เราโรยเนยนะครับ นะ โรยวางใส่ไว้บนเนยได้เลย อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเราขนมปังเข้าอบกัน อ่ะตอนนี้นะครับความร้อนได้แล้วนะครับ ไฟบนอ่าผมเผื่อไปนิดหน่อยนะครับ ผมอ่าใช้ไฟบนประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ไฟล่างประมาณ สองร้อยสี่สิบ นะครับ อันนี้เผื่อไป ยี่สิบแปด นาทีผมก็จะดูอีกครั้งหนึ่ง นะ โอเคครับ อ่าอันนี้นะครับครบเวลานะครับ ผมเอาออกมาลองดูก่อนนะครับ อ่าสีนะครับใช้ได้นะครับ แต่ไฟล่างเนี่ยแรงไปนิดนึง นะโอเคเคาะทั้งหมดนะครับ แล้วก็วางพักไว้ อ่าโอเค เสร็จแล้วนะครับ Hotel Bread ของผมนะก็คืออบเสร็จเรียบร้อยวันนี้นะครับสิ่งที่ใหม่สองอย่างสำหรับผมก็คือวันนี้ผมใช้แป้งเกาหลีนะครับ ที่โชว์ให้เพื่อนๆดูในตอนต้นคลิปนะเป็นแป้งเกาหลีที่ตัวเองไม่เคยใช้เหมือนกันอันนี้ครั้งแรกนะครับแล้วก็เตาอบนะครับเตาอบตัวใหม่ นะก็เลยอาจจะต้องใช้เวลาทดลองแล้วก็ทำความรู้จักกับเตาอบตัวนี้อีกสักพักหนึ่งนะครับแต่ก็อบออกมาโอเคครับสีสวยแต่ว่าความรู้สึกของผมเนี่ยคือเขายัง ยังไม่ค่อยอบดีเท่าที่ควรนะครับอาจจะเป็นเพราะยังไม่ค่อยคุ้นเขาเท่าไหร่นะครับโอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเรามาฉีกแล้วก็ชิมรสชาติกันครับอันนี้ผมเลือกตัวที่ยุบมากที่สุดนะครับอ่า อันนี้เนาะ จะสังเกตเห็นว่าด้านข้างๆเนี่ย ยังขาวอยู่มากนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวฉีกกันนะครับเดี๋ยวผมจะฉีกตรงนี้ นะ อ่ะมาดูเนื้อด้านในกันครับ อ่าแป้งเกาหลีนะครับ อือหือ โอ้โห คือแบบ อืม เนื้อแบบนุ่มมากนะครับแล้วก็ อืมกลิ่นหอมนะครับด้านในเนี่ยเวลากดไปยังมีความฉ่ำอยู่ รสชาตินะครับของตัวขนมปังตัวนี้จะมีความนุ่มแล้วก็มีความ หวานอ่อนๆนะครับกลิ่นเนี่ยหอมมากนะครับ อร่อยนะครับแป้งตัวนี้ค่อนข้างดีเลย นุ่มแล้วก็หอม นะครับเวลากดไปเนี่ย ยังฉ่ำอยู่ นะแล้วก็ด้านบนเวลาที่เรากัดไปโดนเนี่ยเขาจะ มีความหวานแล้วก็ความหอมมันจากเนยและน้ำตาลที่เราบีบไปด้านบนนะครับ อืม โหแต่เปลือกบางมากนะครับ ขอบเนี่ยบาง นะนุ่ม โอเค อืม อืมพอกินโดนด้านบนนี้อร่อยมาก อืม อร่อยครับ แป้งตัวนี้นะครับหาซื้อได้นะจากร้าน เกรนแฟนเบเกอรี่นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับยังไงลองทำดู ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยแล้วก็พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผมจะกลับมาอัพคลิปบ่อยๆให้เพื่อนๆได้ชมนะครับส่วนวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ